สวัสดีครับเจ้าพระยาครับผม ที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นปั๊ม นะครับปั๊มพ่นยานะครับ15 บาร์นะครับลูกค้าหลายคนก็เคยเห็นกันมาอยู่แล้วนะครับผม ใช้ในการพ่นยา นะครับของรุ่นนี้นะพ่นยาลากสายสาย 150 เมตร นะครับสายเนี่ย150 เมตรลากได้เลย นะครับผมแล้วก็ตัดออโต้นะครับมีสวิตช์นะครับมีสวิตช์ออโต้ตัวนี้นะครับผม เวลาเราปิดที่วาล์วปุ๊บ ปั๊มหยุดเลยตึก มันจะทำให้ประหยัดแบตเตอรี่ ใช้งานได้นานขึ้นนะครับผมแนะนำรุ่นนี้เป็น180 วัตต์นะครับ15 บาร์ 180 วัตต์แนะนำแบตเตอรี่รถยนต์นะครับหรือ 20 แอมป์ขึ้นไป นะครับมันจะใช้ได้นานหน่อยถ้าแบบ 50 แอมป์ 70 แอมป์แบตรถยนต์เนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้เลย นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัดออโต้นะครับมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ นี่มีพัดลมระบายความร้อนนะครับใช้ต่อเนื่องได้นานนะครับตัวนี้จะใช้ต่อเนื่องได้นานเลยนะครับผมแล้วก็จะมี ข้อดีของตัวนี้คือเป็นระบบ เขาเรียก เป็นลูกยางนะครับผมเป็นลูกยางปั๊มไดอะแฟมนะครับผมมีลูกยางทั้งหมด5ชุดอยู่ตรงนี้ 1 2 3 4 5 อยู่ข้างในนะครับผม ข้อดีของมันคือสูบน้ำได้เยอะนาทีหนึ่งได้13 ลิตร นะครับผมแต่มันไม่เหมือนเครื่องสูบน้ำนะมันเป็นปั๊มพ่นยานะครับผมคือมัน ดูดน้ำไม่เยอะข้อดีของการดูดน้ำไม่เยอะเนี่ยส่งน้ำ13 ลิตรเนี่ยคือดียังไงนะครับมันสามารถ ใส่หัวพ่นหลังรถไถนะครับที่เราต่อเข้าไปเนี่ยที่เป็นอยู่หลังรถไถเนี่ยเป็นราวเป็นปีกผีเสื้อหรืออะไรเงี้ยได้10 ถึง 12 หัว นะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ ลูกค้าเอาตัวนี้ไปติดตั้งที่หลังรถไถนะครับมีรูยึดน็อตยึดตึ๊ดคีบแบตปึ้ง มันก็จะออกมาคล้ายๆกับปั๊มพ่นยา นะครับผมข้อดีคือมันเบามันเล็กนะครับมันใช้งานง่ายมันไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นระบบแปลงถ่านถ่านหมดก็เปลี่ยนได้ถ่านก็เล็กๆนะครับ ลูกยางเสื่อมก็มีอะไรเปลี่ยน นะครับผมอันนี้เหมาะมากที่เอาไว้หลังรถไถที่จะใช้เยอะๆนะครับกลางปีกเยอะๆนะครับแล้วขับไปแล้วก็พ่นปุ๋ยพ่นยาเข้าไปนะครับผมตัวนี้ดีนะครับ ใช้สายได้ถึง150 เมตร นะครับใช้สายเดียวเลยก็ลากไปเลย150 เมตรก็ลากเสร็จพอเดินถึงที่ผมบอกถึง เราจะเปลี่ยนต้องเดินไปอีกหน่อยนึงปิดวาล์วปึ๊กปั๊มตัดแบตก็ไม่ทำงาน มันก็จะประหยัดแบตนะครับพอประหยัดแบตปุ๊บเราก็ใช้ได้นานขึ้น นะครับผมมอเตอร์มันก็จะหยุดมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรมันก็จะ ไม่ร้อนไม่อะไรด้วยนะครับพอดีมาก มีทั้งหมดนะครับตัวนี้มีทั้งหมด3รุ่น 1คือคีบแบตเตอรี่มีที่คีบแบตให้ ก็ที่ผมบอกเอาไปใส่รถไถหรือรถกระบะ เอาถังน้ำยาไว้หลังรถกระบะใช้ตัวนี้เลย เอาไว้หลังรถเหมือนกันต่อสายให้ยาวขึ้นได้ครับ แล้วก็ไปคีบไว้หน้ารถหน้าแบตเตอรี่ นะครับผมหรือจะต่อสายยังไงก็ได้นะครับให้แบตมาเชื่อมต่อกัน แล้วก็ใช้งานได้เลย นะครับน้ำหนักมันเบานะครับประมาณ 4-3-4 โลไม่หนักครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้ใช้ง่ายนะครับผมแต่อันนี้สำหรับแบบว่าไม่มีไฟนะอันนี้ใช้แบตเตอรี่แต่ถ้าลูกค้าบอกเอ๊ะถ้ามีไฟล่ะ มีไฟจะทำยังไงผมก็มีตัวที่ เขาเรียกว่า 2 in 1 ถอดสายออกก็ใช้แบตได้ ใส่ตัวนี้เข้าไปก็สามารถที่จะเสียบไฟฟ้าได้เลย อันนี้คือดีมากอันนี้คือแบบว่าตัวนี้จะขายได้ดีหน่อย ว่าบางทีลูกค้าแบบส่วนนี้ส่วนเขามีหลายสวนหรือว่าที่มีหลายที่ อันนี้มีไฟนะก็เอาอันนี้ไปก็ต่อใช้ได้เลยอันนี้ไม่มีต้องแต่รถเข้าไปมีกระบะมีรถเข้าไปได้อะไรเงี้ยก็ต่อแบตเตอรี่ใช้ได้เลย นะครับก็อีกแบบหนึ่งอันนี้สำหรับลูก อันนี้เราทำพิเศษจริงๆอันนี้คือเราทำผลิตออกมาเป็นแบรนด์ของเราเองเจ้าพระยานะครับมีของเจ้าพระยาเท่านั้นที่มีตัวนี้รุ่นใหญ่อย่างนี้ นะครับผม ปกติมันจะแค่ตัวเล็กๆ12 บาร์แต่นี้เราใส่15 บาร์เข้าไปเลย นะครับใช้ได้อยู่ประมาณนะครับ40-60 นาทีต่อแบตเตอรี่1ครั้งนะครับเพราะว่า ปั๊มมันใหญ่เนอะมันจะกินแบตนิดนึง นะครับแต่ว่าบางลูกค้าบางท่านเขาพ่นนิดหน่อยครับ คือ บางทีพ่น20-30 นาทีเขาก็เสร็จแล้วสวนเขา นะครับก็อันนี้ก็เหมาะนะครับ หรือถ้าไม่พอเขาก็ซื้อแบตเพิ่มก็ได้นะครับมันก็สามารถถอดแบตใส่ได้อะไรได้นะครับผมตัวนี้คือดีมากหิ้ว ก็แค่เปิดสวิตช์อันนี้เรามีสวิตช์นะครับเราก็เปิดเลย เนี่ยครับทำงานเลยนะครับใช้งานง่ายตัดออโต้ไม่กินแบตอันนี้คือที่เราผลิตออกมาพิเศษ นะครับผมโอเคปั๊มที่ผมเอามาให้ดูเป็น15 บาร์ ลูกค้าใช้งานแบบไหนเหมาะกับอะไร นะครับก็เลือกใช้กันได้เลยนะครับเลือกซื้อได้นะครับขอบคุณมากครับที่อุดหนุนเจ้าพระยามาโดยตลอด เดี๋ยวก็จะมีคลิปแนะนำอย่างนี้ให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับถ้าสนใจตัวไหนก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ คอมเมนต์ในโพสต์นะครับด้านบนนะครับผมจะลงราคาไว้ให้ นะครับผมสินค้าจะตรวจเช็คก็มีประกันนะประกันให้6 เดือน ภายใน3 วัน นะครับ ลูกค้ามีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ นะครับแล้วตอนรับของถ่ายวิดีโอไว้ถ้าของไม่ครบหรือของชำรุดเสียหายมีวิดีโอยืนยันผมเปลี่ยนตัวใหม่ ไปรับให้ถึงบ้านลูกค้าไม่ต้องทำอะไรรออยู่ที่บ้านอย่างเดียว ผมเอารถไปรับ นะครับแล้วก็ส่งตัวใหม่ให้ นะครับถือว่าเป็นบริการของเราเรา จะพัฒนาคุณภาพการบริการให้ดีขึ้นมีอะไรที่ติด ไม่ดีหรืออะไรก็แนะนำได้นะครับโอเคครับวันนี้ก็แนะนำเท่านี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ บาย